สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุมผู้กำกับโจ้ถึงนครสวรรค์เอ่ยปากถึงคนปล่อยคลิปเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุมตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์มาทำบันทึกการจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ภายหลังจากที่มีการแถลงข่าวการจับกุมที่กองบังคับการปราบปรามจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ก่อนมีการฝากขังในช่วงเช้าต่อไปขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้ว่ามีอะไรอยากฝากถึงผู้ที่ปล่อยคลิปหรือไม่พันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้กล่าวเพียงสั้นๆว่าไม่เป็นไรครับอโหสิกรรมให้ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ